คำพ่อสอนเศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่ มีขุนเขาให้คนปีนป่าย อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน
โครงการประกวดหมู่บ้านตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 พระราชทานพระราชดำริชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทยมาโดยตลอด ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และเมื่อภายหลังได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไข เพื่อให้รอดพ้นและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาชี้ถึงแนวทางการดำรงอยู่และปฏิบัติตนของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับครอบครัว ระดับชุมชน จนถึงระดับรัฐ ทั้งในการพัฒนาและบริหารประเทศให้ดำเนินไปในทางสายกลาง โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจเพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์ ความพอเพียงหมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่จะต้องมีระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีพอสมควรต่อการกระทบใดๆ อันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในสู่ภายนอก ทั้งนี้จะต้องอาศัยความรอบรู้ รอบคอบ ในการนำวิชาการต่างๆมาใช้ในการวางแผนและการดำเนินงานทุกขั้นตอน และในขณะเดียวกันจะต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของรัฐให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสม ดำเนินชีวิตด้วยความอดทน ความเพียร มีสติปัญญาและความรอบคอบ เพื่อให้สมดุลและพร้อมต่อการยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและกว้างขวางทั้งด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมจากโลกภายนอกได้อย่างดี แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 พ.ศ. 2560 ถึง พ.ศ. 2564 จะยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในปัจจุบันจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างฟุ่มเฟือย ทำให้มีความต้องการบริโภคและใช้ทรัพยากรธรรมชาติเป็นจำนวนมาก ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดจึงร่อยหรอหรือลดลงจนถึงขั้นหายากและขาดแคลน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมทางสังคม และเกิดปัญหามลพิษจากขยะ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพชีวิตของมนุษย์ และความสมดุลของระบบนิเวศ จากสภาพปัญหาดังกล่าวข้างต้น องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยาง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการแก้ปัญหาด้านการดำเนินชีวิตของราษฎรในพื้นที่ จึงได้จัดทำโครงการประกวดหมู่บ้านตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนี้ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ 1. เพื่อน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตามที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาใช้ดำรงชีวิต 2. เพื่อเป็นการส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ประชาชนตำบลห้วยยาง มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สร้างองค์กรชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง 3. เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ 4. เพื่อจัดระบบสุขาภิบาลและด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านให้สะอาด สร้างสรรค์หมู่บ้านให้น่าอยู่ ระยะเวลาดำเนินการออกตรวจประเมิน ปีละ 3 ครั้ง ครั้งที่ 1 เดือนเมษายน ครั้งที่ 2 เดือนกรกฎาคม ครั้งที่ 3 เดือนกันยายน เกณฑ์การประเมินมี 4 ด้าน คือ 1. ด้านเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่นและส่งเสริมกลุ่มอาชีพ 3. ด้านการมีส่วนร่วมชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน 4. ด้านความสะอาดสวยงาม ความคิดสร้างสรรค์ ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการดำเนินโครงการ 1. ประชาชนตำบลห้วยยางน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ดำรงชีวิต ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี 2. ประชาชนตำบลห้วยยางมีส่วนร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมทำ นำไปสู่การสร้างองค์กรชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง 3. ตำบลห้วยยางมีแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น 4. ประชาชนตำบลห้วยยางจัดระบบสุขาภิบาลและด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านให้สะอาด สร้างสรรค์หมู่บ้านให้น่าอยู่ ให้คนในชุมชนมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง สุขภาพดีถ้วนหน้า 5. ในหมู่บ้านต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียง 3 หมู่บ้าน 6. มีครัวเรือนต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่มขึ้นทุกปี
อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ